สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ มาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮั่งเส็งภาคเช้านะครับ ฮั่งเส็งเมื่อวานเช้าเด้งบนล่างครับ บาย หลังจากเด้งไปแล้วสลบไปเลยครับ <laughs> ต้องขออภัยครับ ขออภัยเนาะ บอกไว้แล้วใครได้เด้งไปแล้วเช้าก็บ่ายเบาๆครับ เช้านี้มาลุ้นกันต่อครับ ฮั่งเส็งเช้าประจำวันที่ 20 เนาะฝากไว้ครับ ใครชอบแนวทางของผมนะครับ กดติดตามไว้กดติดตามไว้กด Subscribe ไว้นะครับไม่กรณีมีโฆษณาครับ ช่วงนี้ลิ้นชักเริ่มพันกันแล้ว อัดคลิปยาว <laughs> เดินศูนย์ครับ เจาะครับ 10 20 50 60 80 แล้วก็ 90 ครับ โอเคครับ 100 มัด 5 ครับ 100 มัด 5 ชอบอยู่ 5005 ท่านไปจับตารางดูนะครับ 5005 ที่ผมดูไปมัน 50 นะ 5073 มั้งแล้วก็ 50 5028 5028 แล้วก็ 5037 ใช่ ประมาณนี้ผมว่าจะน่าจะแนวนี้ เน้นไปที่ 50 ครับ จับตารางดูเอาเนาะ เดี๋ยวผมดูให้แป๊บนึงครับ เมื่อวานออก 78 ชอบที่ผมชอบไม่ได้หมายความว่ามันจะมานะครับ เพียงแต่ชอบ <laughs> 78 โอเคครับ มันก็จะตรงกับ เดี๋ยวผมจะวางนะ 5028 บวกลบสลับบน ไอ้หุ้นมันอยู่ลบนะครับ สลับบนล่างได้ ผมคิดที่ลบนะ เอาบอกไว้ก่อน ผมคิดที่ลบ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้มันเป็นบวกแล้วว่าไปบวกหรือลบขอดูแป๊บนึง โอเค ไม่จับแล้ว เน้นไปที่ 50 ดีกว่า เพราะว่าตอนนี้มันอาจจะขึ้นบวกได้ <laughs> อาจจะขึ้นบวกได้ เน้นไปที่ 5005 ครับ อาจจะขึ้นบวกได้ เพราะมันลบอยู่แค่ตอนนี้เหลืออยู่ 2 จุดเองไง ถ้า 5027 อ๋อ โอเคครับ เดี๋ยวแป๊บนึง 5083 5027 50 โอเคครับ ผมชอบ 50 เลยกัน <laughs> ประมาณนี้ครับสำหรับฮั่งเส็งภาคเช้าครับ ขอขอบพระคุณท่านที่เข้ามารับชมครับ รวยๆครับ